การจัดตั้งคณะกรรมการชมรมสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะครับ
เราจะมีคณะกรรมการอยู่สองส่วนนะครับ คือคณะกรรมการที่ปรึกษานะครับมี ยี่สิบสอง ท่านนะครับ ก็ทีมงานนี้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อในการขับเคลื่อน
วางแผนแล้วก็เตรียมการมาสองครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สาม ครับเพราะฉะนั้นนะครับ บางทีบางครั้งนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะได้ยังไม่ลงตัว เราก็มาพูดมาคุยกัน มาหาจุดที่ลงตัวนะครับเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อน สมาคมของเรานะครับให้เป็นสมาคมที่ เขาเรียกว่าได้ได้รับการยอมรับ
งานทั่วไปนะครับงานอาคารสถานที่นะครับพร้อมรับทุกท่านนะครับเก่านะครับทุกเวลาขอบคุณครับ
ขอบคุณฝ่ายสถานที่นะครับตอนนี้โรงเรียนสั่งต้นไม้มาเรียนเชิญงานบุคคลนะครับเข้มแข็งมากคุณครูพรหมครับเชิญครับ
ไม่ชัดเอาเป็นว่าพิธีเปิดในภาคเช้าเนาะบนหอประชุมประสานวิทย์นะครับเนาะ โอเคนะแมวเออ ที่ดูไว้สำหรับที่จอดรถนะครับจะได้เข้าใจตรงกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องสื่อสารออกไปแล้วจะจะเข้าใจคนละเรื่องกันตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไปติดต่อท้าบทามโต๊ะจีนมาให้นะครับทุกท่านก็มา
ทีที่สิบเมตรนะครับความกว้างและความยาวสิบเมตร จึงเสร็จแล้วลงมาเรียกว่าตัวลำโพงเรียกว่าหกคูณหกก็ถือว่าก็โอเคนะครับ
รุ่น สามสิบหก นะครับ เบื้องต้น จะเริ่มทำการแข่งขัน วันเสาร์ที่ สิบหก นะครับวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ
ผู้ใหญ่ในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นท่านสสหรือท่านผู้ว่าราชการนะครับให้เป็นถ้วยที่เป็นประเพณีของเราเลย ถ้ามีสองซีรีส์ก็ขอสองถ้วย นะครับมันจะได้เป็นมีความมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คือ ราคาโต๊ะ นะคะอาหารห้าอย่างนะคะแล้วก็ประกอบด้วยเครื่องดื่มนะคะโต๊ะละ สองพันห้าร้อย นะคะแปดคนนะคะ ในการดำเนินการสั่งจองนะคะก็จะ ให้ท่านที่ได้สั่งจองโต๊ะจีนนั้นผ่าน โอนเข้าบัญชีของสมาคมเลยนะคะแล้วค่อยส่งสลิปมาที่งานการเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ศิษย์เก่าในแต่ละรุ่นสักประมาณคนหรือสองคนนะครับมามา มาพูดคุยนะครับนำเสนอมันมีอุปสรรคมีปัญหาหรือมีช่องทางอย่างไรเพื่อที่ รุ่นอื่นๆอาจจะได้นำไปเป็นแบบอย่างถ้าถ้าถ้ามีช่องทางหรือถ้ามีอุปสรรคปัญหา เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาในที่ประชุมตรงนี้นะครับ
ครับแต่ว่าในเรื่องของภาควิชาการที่จะเสวนากันเรื่องของหัวข้อนะครับผมเข้าใจว่าแต่ละรุ่นอย่างเช่นรุ่นผมนะครับ ส่วนหนึ่งก็มีคนที่ ประสบความสำเร็จ
พร้อมนะครับนะครับท่านผู้อำนวยการที่นะครับ ก็พร้อมที่จะ ช่วยสนับสนุนเรื่องนี้อยู่ว่า
ศิษย์เก่าก็ยินดีครับขอบคุณครับ
ที่ เราได้ รณรงค์ในเรื่องของ ระดมทุนช่วยเหลือประสาทวิทยาคาร
รวมรุ่นรวมพี่รวมน้องซึ่งถามว่าแต่ละคนยินดีที่จะมาร่วมยินดีมาก
เตรียมความพร้อมของงานของเรานะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาบ้างนะครับแต่ว่าก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ไม่ไม่มาอยู่ตรงนี้ไม่มีประสาทไม่มี ประถมผมก็ไปหมด นะผมประถมผมไปนะครับทุกที่ผมให้ความสำคัญหมดเลยนะครับแต่ก็มีหลายคนหลายท่านก็ อันนี้แล้วแต่คนนะบางคนก็เลี้ยงรุ่นก็ไม่มาอะไรก็ไม่มา ญาติ พ่อเพื่อนเสียก็ไม่มาไม่ไม่ให้ความสำคัญเลย อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับคือไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่าผม